ดีมากค่ะสำหรับตัวและที่เริ่มต้นราคาเพียงแค่890 บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่แล้วนะคะและถัดมาสำหรับ
เป็นเกรด player
ใครที่บอกว่าอยากจะเป็นแบบ feeling แบบนักบอลมืออาชีพเดี๋ยวลงไปเตะในสนามเลย
เป็นตัวเดียวกับที่นักเตะเลยนะ
ใช่แล้วนะคะ
แล้วก็เป็นเกรดที่พรีเมียมที่สุดดีที่สุดของเราเลยนะคะคุณค่ะสำหรับเกรด player นะคะราคาเพียงแค่ 2,490 บาทเท่านั้นถูกมากๆถูกมากๆเลยนะคะ
เพิ่งเริ่มไลฟ์
ตอนนี้เมื่อกี้เรา
คนที่ดูอยู่ทางบ้าน
เมื่อกี้เราทักทายคนตอนนี้ที่อยู่ในเจ้าของร้านแต่ตอนนี้ก็สวัสดีทุกคนที่อยู่ในไลฟ์สดเลยค่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะตอนนี้ใครที่ยังไม่ได้มามาทันอยู่นะยังมีเวลานะคะเพราะว่าประตูจะเปิดในประมาณ4:30 น. โดยประมาณแล้วก็จะเริ่มเตะประมาณ7 ทุ่มโดยประมาณ
สามารถมาได้นะจริงๆอ่ะเขาเตะตอนทุ่มครึ่งแต่ว่าคนเขาชอบเข้าไปตอนทุ่มเป็นรักเตะพร้อมเนี่ยไปความอ้างการอะไรอย่างเงี้ยไปเลยจริงๆ
ไปรู้ว่า11ตัวจริงจะเป็นใคร
แล้วที่สำคัญหลายๆคนมาวันนี้
ค่ะ
มาดูกัปตันทีมชาติเกาหลีใต้ เป็นหนึ่งในสมาชิกของสโมสรน้อยนักโตจนเรมติ
ใช่แล้วนะคะหลายๆคนก็อยากจะเจอนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่มาถึงในงานนะอย่างแรกเลยก่อนที่จะเข้ามาในสนามซื้อเสื้อก่อน
ค่ะ ซื้อเสื้อก่อนค่ะคุณขามาถึงที่นี่ไม่ใส่เสื้อบอลทีมชาติไทยถือว่ามาไม่
ถือว่ามาไม่ถูกจริงนะคะและอีกอย่างหนึ่งเลยถ้าเกิดว่าเราเป็นคนไทยสนับสนุนทีมชาติไทยต้องใส่เสื้อวอลทีมหนึ่งลิขสิทธิ์เท่านั้น
ด้วยถูกต้องวิเมื่อกี้มีคนได้การร่วมงานดีมากเลยอะ
คนการให้เราสองคนด้วยนะคะ เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะสำหรับคนที่อยู่ทางบ้านนะคะเราก็อยากจะร่วม กิจกรรมยังสามารถมาที่งานได้อยู่เพราะว่ากิจกรรมเนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่เสื้ออย่างเดียวใครที่มาร่วมกิจกรรมทางด้านออนไลน์นะคะทุกคนก็คือสามารถถ่ายรูปโพสต์ลง
ค่ะ ค่ะ
Facebook หรือ Instagram ของคุณก็ได้หลังจากนั้นเนี่ยมาแปะ
ได้แล้ว
tattoo ด้านหน้าบูธของเราได้เลยแปะบริเวณไหนก็ได้นะคะเป็นการแบบ
ใช่
support แล้วก็เป็นการเชียร์บอลไทยกันด้วย
ถูกต้องค่ะและสำหรับใครที่ยังไม่มีตั๋วบอลไทยวันนี้
ทำยังไงคะหมอ
5 โมงเย็นเดี๋ยวเรามีเล่นเกมแจกตั๋วบอลเข้าไปชมกันเลยนะคะ
ถูกต้องค่ะ
5 โมงเย็นนะ
ใครตอนนี้เนี่ยกำลังเร่ร่อนอยู่กำลังรออยู่ว่าเมื่อไหร่จะมาถึงมันก็ดี
เมื่อไหร่ เออ
มาได้นะคะทุกคนที่บูธวอริกนะคะ5 โมงเย็นจะมีการเล่นเกมแจกตั๋วด้วย
ใช่ ใช่แล้ว
และยังไม่หมดมีเท่านี้ความพิเศษของบูธวอริกนะคะใครที่ช้อปปิ้งครบ
ค่ะ
5,000 บาทขึ้นไป
โอ้
จะได้เสื้อแต่ไม่เสื้อธรรมดานะ
ค่ะ
เสื้อพร้อมลายเซ็นนักเตะ
เฮ้ยลายเซ็นกี่คนน่ะ
11 คนไปเลย
สุดยอดเลยย้ำนะคะซื้อสินค้าภายในบูธวอริกที่นี่วันนี้ครบ 5,000 บาทไปหลงรับเสื้อนักเตะพร้อมลายเซ็นครบ 11 คน
ใช่
เดี๋ยวเราจะมีการจับฉลากสุ่มเพราะฉะนั้นตอนนี้ใครมาซื้อแล้วซื้อไปประมาณ 4,580 คุณซื้อให้ครบ 5,000
ถูกต้องนะคะซื้อหลายหลายบิลก็ได้นะคะครบ
ค่ะ
5,000 ซื้อให้หนึ่งบิลเพราะว่าครบ 5,000 บาทจะได้ทั้งหมด1สิทธิ์ด้วยกัน
ใช่แล้ว
มาลุ้นกันเลยว่าใครจะได้ไปนะคะสำหรับผู้โชคดีนั่นเองเนาะ
ใช่
ตอนนี้
มาดูโปรโมชั่นดีกว่ามาดูกันสำหรับลูกค้าที่ชมอยู่นะหลายคนคือบางคนกำลังเดินทางมาไง
ยังไงเอ่ย ใช่
กำลังเดินทางมาไม่ถึงแล้ววันนี้เรามีโปรโมชั่นค่ะซื้อเสื้อบอลของเราวอริกนะคะครบ 1,000 บาทได้แฟนสวยๆของทีมชาติไทยไปเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะถ้าเกิดว่าใครชอบครบ 1,500 นะจะได้ที่เป็นคอทีมชาติไทยช้างศึกแน่เข้าไปเชียร์ไทยได้เลย
ตอนนี้เราบอกว่าเป็นโปรใกล้หมดแล้วด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
นะคะ ใครที่มาถึงแล้วยังไม่เดินทางมาถึงที่ฟุตบอลลีกเนี่ยรีบวิ่งมาเลย
เราต้องบอกเลยว่า limited edition เฉพาะในงานนี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นใครอยู่ทางบ้านอยากเจอที่บอสเลยนะคะสู้กับในเน็ตได้ไหมซื้อในเน็ตได้นะคะเราไม่รู้แต่ว่าแต่เด็ก ไม่ได้ว่าคุณเชียร์ทีมชาติไทยนะคะ support กันด้วยนะ เชื่อบอลไทยมีให้เลือกหลายเกรดด้วยกันด้วย
ใช่แล้วไม่ว่าจะเป็นเกรดเชียร์นะคะเกรดแฟนบอลทั้งหมดนะคะก็จะความน่ารักสบายกระเป๋าแต่ว่าลวดลายต่างๆเหมือนของ player นะคะหรือว่าเป็นเกรด replica ค่ะก็จะมีความสวยเข้ารูปนิดนึงนะคะเกรด replica เนี่ยก็เอาไว้ใส่เที่ยวได้เอาไว้ใส่ไปข้างนอกใส่แบบไปเที่ยวไปห้างไปอะไรได้หมดสวย
ใช่ ถูกต้อง
แล้วก็จะมีเกรด player ที่เป็นเกรดเดียวกับนักเตะแล้วก็สุดท้ายค่ะเป็นแบบไลฟ์สไตล์คือเป็นแบบ oversize นะคะ
ใช่แล้ว
แบบนี้เล
ขาว
นี่
นี่นะแต่ว่าเป็นแบบ oversize นะต้องบอกว่าเราต้องแบบมีแบบแฟชั่นด้วยเราที่เราอยู่ในชาติไทยเนี่ยเราใส่เสื้อบอลบางคนบอกว่าเสื้อบอลคือใส่ยากอะแล้วเอาแบบแฟชั่นไป
เป็นแฟชั่นผู้หญิงก็ใส่สวยผู้ชายก็ใส่สวยนะเป็นแบบ
โอ้ยนี่ถ้าแบบผู้ชายนี่
oversize เป็นเด็ก oversize นะคะมันก็จะแบบลวดลายสวยแล้วก็ใส่ไปเที่ยวได้
ถูกต้องนะคะก็คือจะทำงานเนี่ยจะเป็นไซส์ที่แบบว่าไหล่มันตกๆนิดนึง
ก็แบบว่าแขนมันยาวๆหน่อย
ใช่ คือถ้าผู้หญิงผู้ชายใส่เนี่ยเวลาเราเป็น oversize เนี่ยมันก็จะมีความสวยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ผู้หญิงเนี่ยใส่มาใส่แฟใส่แฟ
ใส่กางเกงกลม
แบบ
ใส่กางเกงอันนี้เป็น oversize สวยมากแล้วก็เป็นลิขสิทธิ์แท้ด้วยเพราะว่าวอริกเนี่ยเราเป็นถือลิขสิทธิ์แท้แต่เพียงผู้เดียวสำหรับทีมชาติไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยซื้อเสื้อบอลแล้วลิขสิทธิ์ต้องซื้อของวอริกเท่านั้นค่ะ
ถูกต้องนะคะทุกคนลวดลายต่างๆเนี่ยคือต้องบอกว่าเหมือนแบบของเป็น player เลย แต่ว่าดีไซน์ที่เราออกมาเนี่ยเราทำให้ทุกคนเนี่ยใส่ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นคือใครอยากได้ซื้อได้นะซื้อได้
แต่ว่าเมื่อกี้ oversize ไปแล้วจะมี replica ด้วย
ครับผม
นี่เลยนะคะ
เกม replica มาสนามแบบนี้
โอ้ยมันจะแบบมีความเข้ารูปนิดนึงเราก็จะเห็นกล้ามแขนกล้ามอก
อะไรแบบนี้นะคะเราเห็น replica ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองนะคะแล้วก็จะมีเสื้อที่เป็นแบบรุ่นใหม่ด้วยสำหรับรุ่นใหม่เนี่ยด้านหลังนะคะก็จะมี เขาเรียกว่าสกรีนที่แบบว่าวงติกแบบนี้
แล้วก็จริงๆจะมีเป็นสกรีนซึ่งชื่อของนักเตะด้วยนะคะนักเตะโลโก้นะคะ
ใช่เป็นใครที่เป็น FC คนไหนนะคะ อยากได้เนี่ยก็มาซื้อได้ซื้อได้ที่งานของเราหรือว่าจะไปซื้อที่ช็อปวอริกก็ได้
ใช่แล้วนะคะวันนี้มีกิจกรรมการถ่ายรูปนะคะลงโซเชียลเราจะมีการแปะ tattoo ให้เราแปะเลยได้ไหม
ได้บ้างแปะในวันนี้เลยนี่เลยทุกคนค่ะใครที่ถ่ายรูปโพสต์ลงโซเชียลแล้วเรียบร้อยนะคะสวัสดีค่ะผมนี่เลยนะคะมาหรือยังรายงานเออนี่ที่จะให้ดู
แปะมาแปะนะอันนี้เป็นกิจกรรมนะคะกิจกรรมของเราอีกเนาะเชิญชวนทุกคนเลยค่ะมาแปะรูปลงโซเชียลแล้วก็ติดแฮชแท็กแล้วก็ชนะไปเลยกับ tattoo ตอนนั้น
นี่เลยนะคะสามารถแปะได้แปะได้ได้แปะข้อมือก็ได้นะใส่ได้หมดเลย นี่เลยค่ะเพียงแค่ถ่ายรูปแล้วโพสต์ลงโซเชียลอยากเชียร์ทีมไทยไหมคะแล้วอยากได้ tattoo ได้แล้วได้แบบนี้คือว่าหาถ่ายรูปโพสต์ลงโซเชียลอะไรก็ได้แล้วให้น้องแปะให้เลยใครที่อยากจะได้ tattoo นะคะมาเลย กิจกรรมแบบนี้มีแค่ที่บูธวอริก ใช่แล้วนะคะแล้วก็เราจะมีนะคะเป็นเสื้อหลากหลายสีหลากหลายแบบให้ทุกคนได้ช้อปปิ้งกันต่ออย่างต่อเนื่องแต่ว่ามันจะมีตัวหนึ่งที่เป็นสีขาวค่ะ limited edition มันจะทำหกนะแต่ใครที่อยากซื้ออะ pre-order ได้นะ pre-order ที่บูธเราได้
ใช่นะคะทุกคนที่แบบว่าอยากให้ไอเดียในการแบบว่าเราให้ดูเข้าไปแบบใช้ไฟได้
อยากจะดูได้เลยค่ะได้เลย
ตื่นเต้นมากเลยนะครับ
ก็ดีใจนะครับที่บอลไทยได้กลับมาเตะ
ผมว่านักบอลเยาวชนหรือว่าทีมชาติไทยเนี่ยอยากจะเล่นเวลาแข่งทีมชาติก็อยากให้ใช้สนามแห่งนี้
ขอให้แฟนบอลช่วย support ทีมชาติไทยนะครับให้เหมือนเดิมนะครับถ้าไม่ติดธุระผมมาทุกแมตช์อยู่แล้วนะครับมาเชียร์ทีมชาติไทย
รู้สึกตื่นเต้นนะเพราะมันเป็นแมตช์ความยิ่งใหญ่และเป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกด้วยและยิ่งทีมที่อยู่ร่วมสายเนี่ยเราไม่มีทางเลือกอย่างอื่นต้องชนะอย่างเดียวครับ
แต่ก็สนุกนะครับวันนี้ Thailand Thailand
Thailand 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 Thailand.
ตื่นเต้นมากเลยนะครับ
ก็ดีใจนะครับที่บอลไทยได้กลับมาเตะ
ผมว่านักบอลเยาวชนหรือว่าทีมชาติไทยเนี่ยอยากจะเล่นเวลาแข่งทีมชาติก็อยากให้ใช้สนามแห่งนี้
ขอให้แฟนบอลช่วย support ทีมชาติไทยนะครับให้เหมือนเดิมนะครับถ้าไม่ติดธุระผมมาทุกแมตช์อยู่แล้วนะครับมาเชียร์ทีมชาติไทย
รู้สึกตื่นเต้นนะเพราะมันเป็นแมตช์ความยิ่งใหญ่และเป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกด้วยและยิ่งทีมที่อยู่ร่วมสายเนี่ยเราไม่มีทางเลือกอย่างอื่นต้องชนะอย่างเดียวครับ
แต่ก็สนุกนะครับวันนี้
Thailand Thailand
Thailand Thailand
Thailand Thailand Thailand ตื่นเต้นมากเลยนะครับ
ก็ดีใจนะครับที่บอลไทยได้กลับมาเตะ
ผมว่านักบอลเยาวชนหรือว่าทีมชาติไทยเนี่ยอยากจะเล่นเวลาแข่งทีมชาติก็อยากให้ใช้สนามแห่งนี้
ขอให้แฟนบอลช่วย support ทีมชาติไทยนะครับให้เหมือนเดิมนะครับถ้าไม่ติดธุระผมมาทุกแมตช์อยู่แล้วนะครับมาเชียร์ทีมชาติไทย
รู้สึกตื่นเต้นนะเพราะมันเป็นแมตช์ความยิ่งใหญ่และเป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกด้วยและยิ่งทีมที่อยู่ร่วมสายเนี่ยเราไม่มีทางเลือกอย่างอื่นต้องชนะอย่างเดียวครับ
แต่ก็สนุกนะครับวันนี้
Thailand Thailand
Thailand Thailand
Thailand Thailand Thailand.